ไม่อร่อยเหมือนเดิม เฮ้ยมันไม่หอมอะ แต่สำหรับเราเราว่ามันดีนะ แค่นี้
แล้วก็อันนี้ตัดสีก็เป็นแค่
เราตัดเพื่ออะไรเหรอคะพี่
ก็ ตัดเพื่อให้แยกไส้ได้ด้วย
ใส่สองรูเลยไหมคะ
ได้ราดอย่างนี้ก็ได้ใช
อ๋อ
่
โอเค เฮ้ยเริ่มจับจุดได้ละ เอาแบบที่ขายจริงค่ะ
ถ้าขายจริงก็
ขายจริงไม่ใช่แบบนี้ สวัสดีจากสีลมยามเช้าค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าอีกแล้ว จะเป็นคลิปหน้ามึนเหมือนเดิมนะคะเพชรอะอยู่ดีก็รู้สึกว่าอยากกินขนมปังสังขยามาก ขนมปังสังขยาที่มันเป็นก้อนกลมๆแล้วก็มีไส้อะก็เลยคิดถึงร้านหนึ่งที่แบบตอนเด็กๆเราได้กินบ่อย ก็คือ Ama Bakery นะคะ ที่อยู่ข้างวัดแขก เมื่อก่อนอะแบบว่าเรียนแถวนี้คุณแม่บางทีจำได้ว่าเหมือนเขาซื้อมาให้คุณแม่คุณน้าอะไรเนี่ยมันจะเป็นขนมปังก้อนกลมๆคิดถึงมากเลยทุกคนแล้วพอโตขึ้นอยากจะกินมาทีไรมันก็หมด มาทีไรมันก็ไม่ได้กิน มาทีไรมันก็ไม่มีที่จอด ก็เลยแทบไม่ได้กินเลยทุกคน วันนี้ก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะคะ ที่เราจะมาซื้อขนมปัง Ama Bakery กัน แล้วเราก็เลยติดต่อที่ร้านอะว่าเราอยากจะมาขอดูด้วยว่าอุ้ยข้างหลังร้านเขามันเป็นยังไงกับร้านเล็กๆห้องแถวเดียวแต่ว่าแบบว่าขายดีขนาดนี้อะทุกคน โอ้ข้างหลังวุ่นวายมากค่ะตอนนี้ ถือว่าเป็นรายงานสถานการณ์สดไปในตัวสำหรับสีลมยามเช้านะคะแต่ว่า ช่วงนี้วันที่มาเนี่ยรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นึกว่าจะใช้เวลาเป็นชั่วโมง แต่แบบเฮ้ย40 นาทีก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเดินไป Ama Bakery กันค่ะ อยู่ข้างๆวัดแขกเลยนะคะ ร้านเล็กๆแต่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ วัดแขกถนนบ้าน อยู่ฝั่งเดียวกันหันมาตรงนี้ที่คนต่อคิวร้านเล็กๆแค่นี้เองนะทุกคนแต่เขาขายดีมากๆอะค่ะ บอกเลยว่า exclusive มากๆเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูวิธีการทำขนมปังสังขยาเขานะคะ ข้างในร้าน Ama Bakery อามานะไม่ใช่อาม่านะทุกคนตอนแรกก็ออกเสียงผิดมาตลอดเลยอะจนแบบมาดูดีๆเฮ้ยอามานี่นาเพนเรียกแม่ว่าหม่าม้าหม่าม้าจะเรียกอาม่าว่าอาม่าประมาณนี้
เอาเป็นอันนี้ก่อนละกันเนาะเพราะว่ามันฟูแล้วเดี๋ยว
ได้เลยค่ะ โอเคเรามาดูวิธีการทำขนมปังกันนะคะ
อันนี้จะเป็นขั้นตอนก่อนที่จะอบก็คือรอขนมปังฟูแล้วก็ค่อยเข้าไปอบ
แต่อันนี้ก็คือใส่ไส้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แต่เดี๋ยวค่อยไปถ่ายตอน
อ๋อ
ตีแป้งใส่ไส้แล้วก็ตัดแป้งทีหนึ่ง
ได้เลยได้เลย ตรงนี้คือตีแป้งใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ พี่ผมตื่นตั้งแต่ตี 1ตี 2เลยเหรอคะ
ไม่พนักงาน
อ๋อนึกว่าอยู่จนถึงตอนนี้แบบว่าสุดยอด
หนูก็ ดู มีหัวหน้าพนักงานข้างบน
อ๋อ
เขาก็รันงานกันได้แหละ
ร้านก็คืออยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเลยเนอะ
ใช
อ๋อวันหนึ่งประมาณกี่ชิ้นเหรอคะขนมปังสังขยาได้นับไหมอะ
่ ไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้นับเยอะเกิน
ไม่เยอะแบบทำแค่หมดวันต่อวัน
ประมาณกี่โมงหมดอะคะ
เที่ยงเที่ยงก็หมดแล้วใช่
เที่ยงเที่ยงใช่ไหมคะมาแถวนี้รถมันติดอะหนูก็ถึงแบบบ่ายบ่ายบ่ายสองเอาอดละ
ใช่แต่บ่ายสองพอรถติดมันก็คนไม่เดิน่แล้วอะ
ใช ใช่จริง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 
ก็เน้นขายตลาดเช้าดีกว่า
อ่าเอ้ยทุกคนนี่มันเป็นลิฟต์นะคะที่เขาใช้ขนส่งของเพราะว่าตึกมันสี่ชั้น ตอนนี้มีอะไรกำลังขึ้นมา อ๋อเขาน่าจะรับเอาขนมปังลงไป อันนี้ก็คือแป้งที่นวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราจะเอามา
มาค่ะจะใส่ไส้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเอาไปใส่ไส้ใช่ไหมทำมากี่ปีแล้วเหรอคะมันดูแบบออกมาเท่ากันหมดเลย
เพราะว่าทำขนมเขาจะเคยมืออะค่ะใช่
เคยมือใช่ไหมคะอืม
เหมือนตอนแรกๆก็วางใส่ชั่งพอวางให้มันแบบ
อ่า
ได้ได้ปุ๊บอ่ะเขาก็กะมือเขาได้แหละ
อ่าตอนแรกขายแค่สังขยาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเมนูแล้วก็เพิ่มลายสินค้ามากขึ้นเรื่อยๆรุ่น
อืม ตอนนี้มีไส้อะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้มีแฮมหยองแฮมชีสไส้กรอกพิซซ่าไส้ไก่เนยสดกรอกหยอง สังขยา
โอ้เยอะมากเลย
ใช่
<laughs> อ๋ออันนี้ก็จะเอามาใส่ไส้ใช่ไหม่คะ
อันนี้ก็จะใช ไส้วันนี้ที่จะใส่ให้ดูก็จะมีหมูแดงแล้วก็หมูหยอง แฮมชีสแล้วก็สังขยา
อื ม นี่ ได้แล้ว
แถวนี้คือแฮมชีสเนาะแล้วนี่คือแฮมหยองถ้าแฮมชีสสองแถวนี้ก็คือตัดสอง
อือหือ อืม
แค่นี้
อ่าโอเค
แล้วก็อันนี้ตัดสี่ก็เป็นแค่ ก็
เราตัดเพื่ออะไรเหรอคะพี่
ตัดเพื่อให้แยกไส้ได้ด้วยแล้วก็เวลาราดน้ำสลัดปุ๊บเนี่ย
อ๋อมันจะได้ซึมเข้าไป
น้ำสลัดมันก็จะค่อยเข้าไปหน่อยอ่ะ
อืมโอเคค่ะ
ได้
เดี๋ยวก็รู้ว่าทำได้ไหม
ได้
ไม่ต้องตัดให้มันลึกกว่านี้
ไม่เป็นไรได้
โอเคค่ะ
ได้หน้าที่ที่ถนัดแล้วค่ะ <laughs> อันนี้ทำได้แน่นอน
แต่พี่เขาทำเร็วมากเลยคน speed คนละ speed
ไม่ไม่ ร้อนอ่ะวันนี้ราดน้ำสลัด
<laughs> อ่าโอเค
หนึ่งสองสาม
เยอะไหมคะใส่เข้าไปเลยใช่ไหม
ได้เลยแล้วแต่ชอบ
ใส่สองรูเลยไหมคะ
ได้ราดอย่างนี้ก็ได้เออใช่
อ๋อ โอเค ปล่อยจอยนะคะ
เพราะว่าเวลาโดนอบมันก็จะแบบละลายนิดนึงใช่
หายไปใช่ไหมคะอืม
หนูรู้เลยว่าชิ้นไหนใครทำอ่ะมันชัดมากเลยทำไมของพี่ทำแล้วมันสวย เอาแบบที่ขายจริงค่ะ
ถ้าขายจริงก็
ขายจริงไม่ใช่แบบนี้
ใช่
อ๋อโอเค
อย่างนี้ได้เลย
ขายเดี๋ยวขายจริงคือให้เยอะมากเราก็ไม่กล้าบีบเยอะกลัวพี่ขาดทุน โอเคค่ะ
ราดเลย ปล่อยจอยๆเลย
ที่นี่ให้เยอะมากเลยอ่ะ ปล่อยจอยนะคะ
เพราะว่าเวลาโดนอบมันก็จะแบบละลายนิดนึงใช่
หายไปใช่ไหมคะ เฮ้ยเริ่มจับจุดได้ละ
อันนี้คือขายจริงด้วยนะ โอเค
ชิ้นนี้พี่เขาทำ
อันไหนที่เพชรทำ
ที่เหลือ
อันนี้คือที่เหลือนะคะที่เพชรทำ
มันดูออกเลยว่ามันฝีมือแต่ละคนมันเป็นยังไง นี่คือออเดอร์ที่สั่งล่วงหน้านะคะคือร้านแทบจะไม่มีที่ยืนอยู่แล้วอะ สังขยาหอมไหมจ๊ะ
หอมจ้ะ
หอมจริง
ขนาดใส่แมสแล้วเนี่ย
จริงอันนี้กวนเพื่ออะไรเหรอคะ
อันนี้ควรให้ขาย
อ๋อกวนให้ถ่าย <laughs> เขาก็จะ line up กันเรื่อยๆเลยนะคะ เที่ยงก็หมดแล้วนะทุกคนคือแบบว่าอย่ามาช้าเด็ดขาดเปิดประมาณ9 โมงนะคะช่วงนี้ก็เดี๋ยวให้พี่อุ๋มกลับไปรับหน้าร้านก่อนนะคะเพราะว่าคิวเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวลูกค้าจะรอนานนะคะเขาไม่ได้มีแค่ขนมปังนะคะที่เพชรลองทำเมื่อกี้เขามี product อีกหลายอย่างเลยมีป๊อปคอร์นมีเปียลาวามีคุกกี้นะคะคือมาเลือกซื้อหน้าร้านได้เลยมีเนยสดมีทอฟฟี่เค้กนะคะ
ทำไมยูทูบตัวใหญ่จังแต่ว่าตัวจริงตัวเล็กมาก
หนูเหรอ
ทั้งสองคนเลย
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
ผมเพิ่งดู
จริงเหรอ
EP ที่ไปกินกะเพราเนี่ยครับ
อ๋อ
เยอะก็น่ากินร้านสุดท้ายที่กับขี้เมาอะครับ
คุกขี้เมาคุกขี้เมาค่ะ
ใช่ อุ้ยทำไมอยู่ใน YouTube ทำไมตัวใหญ่จังทำไมเจอตัวจริงโอ้
เฮ้ยแสดงว่าหนูผอมใช่ไหมอ่ะ
โคตรผอม
หนูไม่ต้องลดน้ำหนักแล้วใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเราผอมแล้ว
เฮ้ยพวกเราผอมเว้ยคือกล้องมันหลอกตาใช่ปะ
ใช่
คนจริงๆผอมนะเห็นไหมพี่เมื่อกี้เขาบอกแล้วอ่ะพี่ขอบคุณพี่มากนะคะหนูไม่ต้องลดน้ำหนักแล้วใช่ไหมอ่ะตอนนี้หนูพยายามกินน้อยลงมากเลยเพราะทุกคนบอกว่าหนูอ้วน ที่ร้านมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะตอนนี้ที่ร้านก็จะมีขนมปังพวกขนมปังสอดไส้นะคะพวกสังขยาแฮมหยองแฮมชีสไส้กรอกค่ะพิซซ่าไส้ไก่เนยสดค่ะไส้กรอกหมูหยองไส้กรอกไก่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นพวกขนมอบ เป็นขนมแห้งก็จะมีพวกคุกกี้แล้วก็พายสับปะรดค่ะมีของทานเล่นพวกคอนเฟกนะคะมีคอนเฟกธรรมดาคอนเฟกพริกขั่วงามีป๊อปคอร์นรสชาติต่างๆแล้วก็มีคอนเฟกปลาที่ออกมาใหม่นะคะพวกลายเค้กก็จะมีเค้กเนยสดทอฟฟี่เค้กเค้กกล้วยหอมชิฟฟ่อนมะพร้าวแล้วก็จะมีขนมปังสำหรับไปจิ้มสังขยา
อืม
เป็นชุดจิ้มสีเขียวกับสีไข่นะคะ
อ่า
คุกกี้สิงคโปร์ขนมปังอบกรอบเนยน้ำตาลค่ะยังไงก็แวะมาดูกันได้ค่ะ
ได้เลยแล้วต้องมาซื้อหน้าร้านเท่านั้นไหมคะ
ซื้อหน้าร้านได้ค่ะ หรือว่าสามารถสั่งจองสินค้า หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ LINE แอดของร้านนะคะ @Ama Bakery หรือว่าสั่งผ่าน LINE MAN กับโรบินฮูดนะคะ
โอเคค่ะโลโก้นี้ค่ะ
ได้สีเขียว
โลโก้นี้เลยสีเขียวอาม่าคือเพชรยังอ่านเป็นอาม่าเลยอะตอนแรก่
อามาใช ชื่อ Ama Bakery
Ama Bakery
ยังไงก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ทางร้านนะคะมันไม่มีที่นั่งเราก็เลยมานั่งหลังรถเราเนี่ยแหละทุกคนรถต้องเข้าเราป้าเนี่ยรถเราใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพจริงๆนะคะ
มีทุกคลิปนะรถเนี่ย
มีทุกคลิปนะรถคันนี้อ่ะ ก็สั่งมาเหมือนรับหิ้วเลยนะคะมีทั้งรวมมิตรสังขยาเอแคลร์เอแคลร์นี่เป็นเมนูพิเศษที่มีแค่เมื่อวันนะคะทุกคนต้องลองถามเขาดูด้วยแล้วก็จะเสร็จช้ากว่าเมนูแล้วก็จะมีเลยป๊อปคอร์นค่ะ
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นน่ารักมากเลยอ่ะคือแค่จับก็รู้สึกว่าขนมปังมันนุ่มมากเลยอ่ะนุ่มแบบนุ่มนุ่มมากจากที่เมื่อกี้ได้ลองเป็นลูกมือพี่อุ๋มนะคะแบบคือตัวแป้งเขานุ่มมากจริงๆอ่ะ เพชรได้ยินมาว่าบางคนก็ชอบบอกว่าเฮ้ยมันไม่อร่อยเหมือนเดิมเฮ้ยมันไม่หอมอ่ะ แต่สำหรับเราเราว่ามันดีนะ เราว่ามันก็ยังหอมใบเตยอยู่เลยอ่ะ ตัวแป้งก็ดี หนึบๆเรามีถามพี่เขาว่าแบบยังโดนดราม่าอยู่ไหมเพราะว่าเราก็ไปดูรายการอื่นๆที่เขาเคยไปออกใช่ไหมคะที่บอกว่าไม่อร่อยเหมือนรุ่นพ่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามากินเราว่ามันก็ยังอร่อยอยู่เลยอ่ะซึ่งเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันก็คง ลิ้นใครลิ้นมันแหละเนอะคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันอ่ะแต่ถ้าใครชอบก็อุดหนุน Ama Bakery ได้นะคะเพชรเห็นความตั้งใจของพี่เขาอ่ะคือรู้สึกว่าแบบชอบมากๆเลยที่แบบคนรุ่นใหม่มาสานต่อกิจการของครอบครัวแบบว่าขนาดตัวเพชรเองอ่ะเพชรยังไม่ได้ทำที่บ้านเลยทุกคน <laughs> ก็มาทำของเพชรเองเหมือนกันแต่เขาแบบ น่ารักมากๆเลยอ่ะที่แบบมาทำแล้วแบบมันยิ่งใหญ่รุ่งเรืองเกรียงไกรได้ขนาดนี้อ่ะแบบ เก่งจริงๆอ่ะ แฮมชีสนะคะแฮมจุกๆเลยเข้าใจแล้วที่เมื่อกี้ที่เพชรทำที่พี่เขาบอกว่าลูกค้าว่าแน่ๆเพราะเพชรใส่น้อยกว่านี้เยอะเลยคือไส้มันเยอะมากอ่ะ แฮมจุกปากแฮมเยอะมากโอ้ถ้าใครได้ชิ้นที่ไม่สวยไปอ่ะขออภัยด้วยนะคะคงเป็นชิ้นที่เพชรทำเองค่ะแต่อร่อยแน่นอนสูตรเดียวกัน ดูนะแป้งมันแบบหนึบ ว้า แป้งแบบ ทำอย่างอร่อยมากเมแคร์กันค่ะ ชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่แล้วมันดูพองฟูสวยมากเป็นทรงดีมากเขาก็จะมีไส้ใบเตยกับครีมนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันนี้ไส้อะไรแล้วกัดเลย อุ้ยครีมมันทะลักออกมาอีกข้างเลยอ่ะ
ไส้ทะลัก
รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Ama Bakery อาม่าไม่ใช่อาม่านะคะ อย่าสับสนนะคะร้านโลโก้สีเขียว ตัวไส้ไม่หวานเกินไป เขาให้จริงๆนะคะ แป้งขนมปังเนี่ยก็คือยืดแล้วก็หนุบๆอร่อยนะคะแล้วก็กินแล้วก็ไม่รู้สึกหนักท้องเลยมันเข้ากันดีเอแคร์นี่คือดีมากเลยลูกใหญ่ไส้เต็มนะคะ ขนมเขาแบบดีทุกอย่างแล้วก็เราก็รู้สึกถึงความตั้งใจเลยว่าแบบ พี่เขายังมาขายเองมาแบบมารับลูกค้าเองที่หน้าร้านนะเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากเลยอะเรารู้สึกประทับใจมากๆเลยอะถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาตามได้ที่ Ama Bakery ค่ะ อยู่ข้างวัดแขกถนนปันค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็คลิปต่อไปคลิปหน้าๆถ้าใครยังไม่รู้จะดูอะไรต่อเดี๋ยวดูที่ end screen เพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปแนะนำไว้ให้ค่ะ
อยู่ที่ตูด
ไม่ใช่